Hotline สายด่วนคนทางบ้านโทรมาหาผมผมอยากให้ทุกคน ดู บางเรื่องราว อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราก็ได้หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราไปฟังคลิป กันก่อน นะคลิปแรก
ว่า
ขอโทษขอโทษ อะไรนะลองเล่าเนี่ยมันคืออะไรมันยังไง
ว่า คือว่าคุณแม่ดิฉันน่ะแกอายุแปดสิบแปดปีแล้วแกเจ็บ
อะไรไง
แกอายุแปดสิบแปดปี
อะไรยังไง
แล้ว แล้วแกก็เจ็บป่วยมากก็ไปหา ท่านรักษาทั้งทางโลกทางธรรมแกต้องล้างไตไงคะ
อะไรยังไง
แล้ว ทางธรรมเขาก็บอกว่าแกน่ะหมดอายุแล้วมีสัมภเวสีมารอรับเต็มไปหมดแล้วแกก็
ใครบอกใครบอกข้างคำใครบอก
ทางธรรมน่ะเลยฮะก็ไปดูพระเอมเป็นหมออิสลามแล้วก็เจ้าเข้าทรงค่ะ
อ้าวแล้วเขารู้ว่าไงนะ
เขาบอกว่าแม่น่ะหมดอายุแล้วแล้วนี่มีวิญญาณสัมภสิสัมภเวสีมารอรับอยู่ก็อาละวาด
อ้าวแล้ว แล้วทำไมเขารู้ขนาดนั้นทำไมเขาไม่ช่วยอ่ะ
เขาก็ทำได้สายศีลมาให้คล้องคอแต่อยู่ได้แค่คืนเดียวก็อาละวาดต่ออีก
อ้าวแล้วไม่ไปหาเขาใหม่ล่ะ
ไปหาหลายรอบแล้วค่ะ หาสามรอบแต่รอบเขาก็บอกว่าเออเขาเหมือนเหมือนเหมือนอย่างกับคล้ายๆกับเขาพูดว่า เขาต้องอาละวาดเพราะว่าวิญญาณมันมันแฝงอยู่ว่างั้นเถอะ
อ้าวแล้วแล้วเทพเขา เออผีไม่กลัวเทพเหรอพวกพวกมีองค์อ่ะ
ไม่มันไม่มันไม่กลัวมันเขาบอกว่าเป็นเป็นพวกเทพไอ้เป็นพวกผีของวินเอ่อของต้นตระกูลเขาก็มีเชื้อเขมร
ไม่ใช่ผมหมายความว่าก็พวกหมอดูเขามีเทพมีองค์พวกเจ้าเขาทรงก็มีเทพองค์แล้วผีพวกนี้มันไม่กลัวเทพกลัวองค์กันมั้งเหรอ
กลัววันเดียวกลัวคืนเดียว
อ๋อกลัววันเดียว
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเอก
จ้ะ
อ้าวแล้วเขาแล้วขอให้เราแก้ไขยังไงอ่ะ
ก็อยากจะถามคุณหมอว่า
ไม่ไม่แล้วทางนู้นขอให้เราแก้ไขยังไง
ไม่ได้บอกเลยค่ะว่าให้แก้ไขยังไงเราก็เดือดร้อนกันทั้งครอบครัวเวลาเนี้ยแกนี่ตอนนี้กำลังยิ่งอาละวาดหนัก
ก็ถ้าให้ช่วยก็ต้องพามาที่เพชรบุรี
ต้องพามาใช่ไหมคะ
อ่าแล้วบ้านอยู่ไหนล่ะ
หนองจอกมีนบุรีค่ะ
ออกแค่นี้เองแค่นี้เอง แล้วก่อนจะพามาไปไปถามพวกเจ้าทรงพวกหมอดูเขารู้ขนาดนั้นให้เขาช่วยอย่าดีแต่รู้การบอกฝากบอกกันด้วย
จ้ะ จ้ะ
เออหลอกหาแดกอย่างเดียวเลย
แล้วแล้วถ้าจะเชิญคุณหมอมาที่หนองจอกจะได้ไหมคะค่าใช้จ่าย
อ่าถ้าเราจะเชิญคุณมาหาเราได้ไหมคะเราก็ถามกลับอยู่เนี่ย
อ่าโอเคค่ะโอเค
โอเคเหมือนกันรู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
จ้าจ้า
อ่า
เห็นไหมครับว่า คลิปแรกของเราอ่ะ คือคนเดือดร้อน ไปหาไอ้พวกน้ำลายเขาเรียกไอ้พวกน้ำลาย รู้ดีทุกอย่าง สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ นะ คือทุกอย่างนะฮะ ไปหาใครก็แล้วแต่ถ้าดีแต่ช่วยเพราะคำพูดด้วยวาจาที่สวยหรูเขาเรียกว่าน้ำลาย สุดท้ายก็ช่วยเราไม่ได้ แต่คนพวกนี้ก็จะแอบอ้างว่าตัวเองมีเทพ นะมีองค์ เป็นหมอดู อย่างรู้อนาคตอย่างรู้อดีตชาติ แต่ไม่รู้เรื่องจริงไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะช่วยยังไง เนี่ย คือ อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราอยากจะให้ ผู้คนทางบ้าน หรือกำลังเจอปัญหาเนี้ยลองคิดพิจารณาดูให้มาฟังอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
แกมีเรื่องอะไรเล่ามา
คือว่าผมไปเหมือนว่าวัดนะครับเขาเป็นพระที่ดูหมอดูดูดวงอะไรเนี่ยครับผมก็ไปกับเขาแล้วเขาก็ดูผมว่า เหมือนว่าบุญพระเหลืองยังไม่หมดถ้าไม่บวชเนี่ยจะตายนะแก้ยังไงก็ไม่หายอย่างเงี้ยครับ
ใครเป็นคนพูด
พระครับ
อ่าฉันถามแกกลับหน่อย แกเคยบวชไหมอะ
ครับ อะไรนะครับ
แกเคยบวชหรือยัง
บวชตอนอายุยี่สิบแล้วครับแต่ตอนนี้ผมเป็นเจ้าเพศยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้าแล้วในบวชเนี่ยศีลของพระยี่สิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยพระสงฆ์ดูดวงได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่าไม่ได้แล้วไปเชื่อไอ้พวกเอ่อมนุษย์ที่อยากจะบวชแบบนอกรีตนอกธรรมทำไมล่ะ เข้าใจยัง
ครับ เข้าใจแล้วครับ
แกฟังหมอนะ
ครับ
พระสงฆ์ บวชไม่มีสิทธิ์ดูดวงได้ผิดศีลนะ
ครับ
แล้วแกจะให้คนที่ไม่มีศีลน่ะ จะไปเชื่อคนที่ไม่มีศีลทำไม เอาง่ายๆเลยถ้าเขาบวชแล้วเขาดูดวงอ่ะก็เหมือนอาศัยผ้าเหลืองหากินอ่ะอาศัยร่มกาสาวพักอาศัยความศรัทธา เข้าใจไหม
ครับ ครับ
เพราะพระพุทธเจ้าเองอ่ะ ท่านก็สอนพระสงฆ์แล้วอ่ะพระสงฆ์ต้องบวชเพื่อสะสางกิเลสไม่ใช่มาสะสม
ครับครับ
และจะไปให้ราคากับพระเหล่านี้ทำไม
ครับผมก็กังวลใจไม่รู้ทำไงก็เลยโทรหาหมอนะครับ
อ้าวแล้ว อ่ะแล้วก็รู้ว่าพระสงฆ์ดูดวงไม่ได้แล้วแกจะไปดูทำไม
ครับ
ทีหลังนะดวงแกไม่ต้องมาให้เขาดูหรอกแกดูตัวเองพอว่าวันนี้เราขยันเราประหยัดแค่ไหนเข้าใจไหม
ครับ
คนเราอ่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะตายวันไหนอ่ะแต่คนเรารู้ตัวเองอ่ะเอาความผิดพลาดมาแก้ไขปัญหาเสียเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับหมอ
และไม่ต้องกลัวไอ้เบญจเพสหาเหวเลยนะ มันไร้สาระนั่นเป็นวิชาหาแดกของพวกหมอดู เข้าใจไหม
ครับครับ
อ่าถ้าแกบอกว่าอ้าวเป็นอายุยี่สิบห้าเบญจเพสไม่ตายก็ติดคุกก็ท่านเห็นคนมีอายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกันเต็มหมดนะ
เข้าใจ ครับ
ถ้าอย่างนั้นยี่สิบห้าปั๊บก็ต้องติดคุกกันหมดต้องตายหากันหมดประเทศเหรอ
ครับ
มันไม่มีหรอกและถามว่าถ้าแกไปบวชปั๊บและแกจะไม่ตายเหรอเห็นตายในผ้าเหลืองเยอะแยะอุบัติเหตุพระขับรถชนรถชนพระก็มีตายเยอะแยะไม่เห็น คุ้มได้อ่ะ สิ่งที่มันคุ้มครองแกเนี่ยคืออะไรรู้ไหมการที่แกอยู่ด้วยความไม่ประมาท
ครับ ครับ ครับ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับหมอ
เครียดเครียดอีกไหม
ไม่เครียดแล้วครับผมเครียดมาตั้งหลายเดือนนะครับหมอ
เออ แกจำไว้แกรักษาศีล ห้าพอแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอดูหรอก
ครับ
เขาจะแม่หมอดูก็หาแดกนั่นแหละขนาดพระเองยังไม่หนีไม่พ้นเรื่องกิเลสแกดูก็ไปให้ราคากับคนเหล่านี้ทำไม
ครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับขอบคุณมากครับหมอครับ
อ่า อย่าเครียดนะ
ครับ
เราเป็นคนดีเราไม่ประมาท เราทำอะไรที่ถูกต้องกฎหมายอย่าไปแคร์กับปากคนเข้าใจไหม
ครับ ครับครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ครับขอบคุณมากครับหมอครับ
ครับ
เห็นไหมครับว่าคลิปที่สองกับคลิปแรก ลักษณะใกล้เคียงกันคลิปแรกไปหาเขา คลิปสองโดนทักว่าต้องบวช ถ้าไม่บวชแล้วจะตาย ผมอยากจะบอกงี้นะว่า พระพุทธเจ้าสอนพระสงฆ์ให้สะสางกิเลสไม่ใช่มาสะสมกิเลสและก็ห้ามเหลือเกินว่าพระสงฆ์ห้ามดูดวงแต่วันนี้ เราจะเห็นหลายที่ครับ ก็อาศัยเรื่องการดูดวงอยู่ในภาพผ้าเหลืองเนี่ย ทักคนนู้นทักคนนี้ แต่ไม่ดูดูเลยว่าศีลเนี่ย ถูกหรือผิด นะ ซึ่งเรื่องราวเนี้ยผู้คนบางคนไม่รู้นะครับว่าพระสงฆ์เนี่ยดูดวงไม่ได้มันผิดศีล บางคนก็จะว่าไม่รู้แต่บางคนรู้อย่างน้องเนี่ยรู้ แต่ไปเจอเขาทักพอทักปั๊บก็เกิน เขาเรียกว่าหดหูใจ ผมบอกกันนะครับว่า สึกเถอะ เพราะจะทำให้พระที่เขามี พระที่ดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะ พลอยมองไม่ดีไปด้วย ถามว่าทำไมวันนี้ เออคนเหล่านี้ ดูแล้วลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ก็แบบที่ผมพูดแหละยกยอปอป้านพูดจาเพราะ อ้างนรกอ้างสวรรค์บูชานู้นบูชานี้สร้างองค์พระถอดกฐินแล้วแต่หากินอาศัยเรื่องของสวรรค์เนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวนะแล้วทุกคนนะ ควรจะอยู่ในชุดอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นชุดสีกากีชุดเหลืองชุดขาวชุดแม่ชีถึงเวลาตายทุกชุดแม้กระทั่งตัวผมเองอะ ถึงเวลาก็ต้องตายไม่มีใครหรอกอยู่ค้ำบนโลกใบนี้ต่อไม่ให้เราเดินทางไปไหนเราอยู่กับบ้านถึงเวลาก็หมดอายุไข นะอะไรมันจะเกิด มันต้องเกิด แต่ไม่ใช่เกิดด้วยความประมาทแต่ถ้าเราไม่ประมาทเราไม่ทำอะไรผิดกฎหมายมันก็จะเกิดแต่เรื่องราวที่ดีๆมาหาเราไงครับ แต่ถ้าเราเองประมาท เราทำอะไรที่ผิดกฎหมายมันก็จะเกิดเรื่องราวที่ไม่ดีไงครับง่ายๆนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ให้ถูกกฎหมายอาจจะไม่ถูกใจแต่มันถูกต้อง อาศัยสิ่งที่มันถูกต้องเข้าไว้ ถ้าทำแล้วถูกใจคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ ยกตัวอย่างอาทิเช่น บางคนน่ะทำชั่วทำเลวอยู่ แต่ยังคิดว่าตัวเองทำดีอยู่เลยอะเห็นไหมคือก็คือคือคือพวกใครล่ะ อย่าให้พูดเลย มาตัวเองเนี่ย ทำลายทุกอย่าง คือทำแต่สิ่งที่ไม่ดีอ่ะแต่ สังคมกลับมองเขาว่าเขาคือคนดีเพราะอะไรอ่ะ ทำไมสังคมมองแบบนั้นนะเพราะเขามีอำนาจเงินไง เขาเอาเงินพวกเนี้ย จากสีเทาสีดำเนี่ย มาซื้อว่าเขาว่าคือคนดีจริงเปล่าเขาก็คือคนไม่ดีแหละ แต่เงินน่ะมันสามารถพลิกลิ้นเพราะลิ้นของเรา มันไม่มีกระดูก เราจะไปกลัว นะ จำไว้นะครับ เรื่องราวบางเรื่องราว อย่าไปให้กับราคาน้ำลายคนเลย ไอ้ผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงอ่ะ ไอ้คนรู้อ่ะจริงๆอ่ะมันไม่มาพูดแบบนี้หรอกส่วนมากคือคนไม่รู้ทั้งนั้นแหละ พูดเพื่อแสวงผลประโยชน์ นะ เราจะอยู่ในชุดไหน จะอายุเท่าไหร่ มันก็ตายกันทั้งนั้นแหละ นะมีมนุษย์คนไหนหรอกอยู่ค้ำโลกทำอะไรแล้วแต่ ให้อยู่ใต้กรอบกฎหมาย ให้อยู่ในศีลในธรรมผมเชื่อว่าไม่ต้องไปให้ราคากับไอ้พวกที่มาทักนู่นทักนี่หรอก ไอ้พวกที่มาทักนู่นทักเนี่ยคุณจำไว้ พวกเนี้ย พ่อกับแม่ตอนที่ผสมพันธุ์กันอ่ะเห็นจิ้งจกพอดีพอลูกเกิดมาไปรู้อีกช่างทัก เข้าใจไหม อย่าให้ราคากับไอ้ลูกอีกช่างทักนี่นะ นะฝากไว้ด้วยสำหรับ เรื่องนี้ถามมาผมก็ตอบไป ถ้าไม่ตอบแล้วคุณจะรู้ได้ไง จริงไหม